มีหลายคนสงสัยแล้วก็ถามมานะครับว่าคนที่มีบารมีจะต้องเจอทดสอบบารมีทุกคนจริงๆเหรอนะครับซึ่งพระชาญก็สงสัยเหมือนกันนะครับวันนี้พระชาญตอนที่สิบสองนะครับจะไปเจอสหธรรมิกของหลวงปู่นะครับแล้วพระชาญจะเจอทดสอบบารมีในเรื่องอะไรนะครับแล้วมีเรื่องอะไรที่หลวงปู่เขาอยากจะให้พระชาญได้รู้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตาและจะคลิปหรือติดตามคลิปถ้ากลับได้ร่วมสร้างเพื่อสถานที่การจำรีกับผมนะโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยได้จาก YouTube ค่อยๆสะสมเข้าไปนะครับคือตอนนี้ช่วงนี้ผมยังไม่เข้าไปทำอะไรนะครับยังไม่เข้าไปตัดหญ้ายังไม่ทำอะไรเพราะตอนแรกคิดว่าจะเข้าไปตัดหญ้าไปถางไปดูความเรียบร้อยนะครับแต่เห็นฝนตกขนาดนี้ก็เลยคิดว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้หลังฝนมันซาไปแล้วแล้วค่อยไปตัดนะครับเพราะตัดตอนนี้ไปฝนตกก็ ตกขึ้นมาต้นหญ้าก็ขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวค่อยไปปลายปีแล้วไปทำทีเดียวนะครับรอปาฏิหาริย์ได้เงินมาแล้วก็ไปทำนะครับ วันนี้นะครับพระชาญตอนที่สิบสองนะครับเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าแล้วก็พระชาญก็สงสัยด้วยนะครับว่าคนที่มีบารมีจะต้องเจอทดสอบบารมีทุกคนเหรออะไรเงี้ยพระชาญก็จะเอาคำถามนี้ไปถามสหธรรมิกก็คือเพื่อนของหลวงปู่นั่นเองนะครับ หลังจากที่พระชาญนั้นเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดินตามหลวงปู่ไปนะครับก็เดินลงเขาไปเพื่อจะเดินข้ามไปฝั่งลาวนั่นเองนะครับ ในระหว่างทางนั้นพระชาญก็หลวงปู่บอกให้กำหนดจิตพระชาญก็กำหนดจิตเดินไปซ้ายอย่างหนอกว้างย่างหนอขวาย่างหนออะไรเงี้ยนะก็เดินไปอะไรเงี้ยซึ่งก็ในใจก็คิดว่าโหเดินไปเนี่ยกี่วันถึงจะถึงประเทศลาวนะครับซึ่งพอเดินไปสักพักหนึ่งหลวงปู่ก็บอกว่าไม่ต้องสงสัยว่ากี่วันจะถึงประเทศลาว เรามีหน้าที่เดินก็เดินไปนะกำหนดจิตเดินก็เดินไปนะครับตอนนั้นพระชาญก็ตกใจนะอะไรเดินอยู่ตามหลังอยู่ดีก็หลวงปู่ก็พูดโพงขึ้นมานะครับก็เอาอีกแล้วนะหลวงปู่อะไรรู้อีกแล้วนะครับพระชาญก็เลยต้องระมัดระวังเรื่องความคิดนะบางทีอยากจะคิดอะไรทะลึ่งทะลึ่งก็ไม่กล้าคิดนะฮะกลัวนะฮะพอเวลาหลวงปู่ดุนี่ก็คือมีความบางทีหลวงปู่ไม่ได้ดุอะไรแรงนะแต่พระชาญรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อยู่ในคำพูดคือบางทีฟังแล้วกลัวงี้ดีกว่านะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันซึ่งจริงพระชาญไม่กลัวใครนะว่าลูกคนมีเงินกูไม่กลัวใครนะแต่พอหลวงปู่พูดอะไรเนี่ยรู้สึกเกรงกลัวในบารมีดังนั้นคนที่มีบารมีเนี่ยหรือมีบุญบารมีเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ย เขามีพลังบางอย่างเวลาไปปกครองคนปกครองลูกน้องเนี่ยทำไมลูกน้องบางคนเกรงใจเกรงกลัวโดยที่ว่าเขาไม่ทำอะไรเลยนะนั่นคือบารมีบางอย่างนะครับพลังบารมีบางอย่าง ในระหว่างทางที่เดินเดินไปเนี่ยนะครับก็มืดค่ำแล้วนะครับพระชาญก็ถามว่าหิวไหมก็รู้สึกหิวนะครับแต่ว่า ก็อดทนเอานะก็ฉันน้ำไปนะครับ ซึ่งพอถึงถึงลานกว้างแห่งหนึ่งนะก็ยังไม่ได้ข้ามฝั่งไปประเทศลาวนะยังอยู่ในฝั่งไทยนะครับ ตอนนั้นหลวงปู่ก็บอกว่าโอเควันนี้เราต้องอ่าพักอยู่ตรงนี้ก่อนนะเธอก็ไปกางมุ้งกดของเธอเดี๋ยวฉันจัดการของฉันเองเดี๋ยวหลวงปู่เดี๋ยวผมช่วยครับไม่ต้องเธอไปจัดการของเธอเธอไปนั่งอยู่ตรงนู้น จัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเธอก็มาหาฉัน อ่าเสร็จปุ๊บตอนนั้นก็ประมาณสักอ่าโพเพแล้วหกโมงแล้วนะครับพอพระชาญเอาผ้าสบงผ้าอาปูปูรองเสร็จปุ๊บแล้วก็กางมุ้งกดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็เดินมาที่หลวงปู่นะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยววันนี้เธอจะต้องอดทนแล้วก็มีสมาธิให้มากกว่าเดิมเพราะในป่านี้มันมีสิ่งที่หลายๆคนไม่คิดว่าจะมียังมีสิ่งที่หลายๆคนไม่เคยเห็น แล้วผมจะเจออะไรครับหลวงปู่ เดี๋ยวเธอจะเจอบางอย่างแต่ขอให้เธอนั้น อ่าอย่าออกจากมุ้งกดเด็ดขาด ฉันเตือนเธอเลยถ้าเธอไม่อยากจะเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่โอ้ยน่ากลัวขนาดนั้นเลยแหละครับอะไรเงี้ย คือตอนนั้นน่ะพระชาญก็รู้สึกขนลุกแล้วเพราะหลวงปู่ไม่เคยพูดขู่แบบนี้นะครับ แล้วหลวงปู่ไม่ช่วยผมเหรออะไรเงี้ยนะครับ คือ อ่าหลวงปู่ก็พยายามบอกว่าเธอกำหนดจิต ท่องคาถาที่ฉันเคยให้เธอเอาไว้แล้วถ้าเป็นไปได้เธออย่าลืมตา แต่ถ้าเกิดเธอเผลอลืมตาเธอเห็นภาพอะไรก็ตาม ให้เธอพยายามท่องสวดคาถาไว้ในใจแล้วห้ามออกจากมุ้งกดเด็ดขาดโอ้โหจะน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอคือพระชาญเนี่ยเมื่อเวลาอยู่กับหลวงปู่เนี่ยบุคลิกต่างๆของพระชาญเนี่ยมันจะออกมาเหมือนกับเด็กๆนะฮะคือหลายๆคนก็ก็ถามว่าเอ๊ะทำไมพระชาญดูแล้วเมื่อก่อนยังสำรวมแต่พออยู่กับหลวงปู่แล้วไม่สำรวมนะคืออย่างนี้นะครับคือในอดีตชาติชาติหลายๆชาติชาติชาติไม่รู้กี่ชาตินะครับ พระชาญก็เคยเป็นเด็ก เป็นเด็กลูกศิษย์ของหลวงปู่นะเหมือนเป็นเด็กวัดนะฮะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ตามตามหลวงปู่มาตลอดนะครับแต่ตามหลวงปู่มาตลอดเนี่ยเหมือน กบเฒ่า นั่งเฝ้ากอบัวครับที่หลวงพ่อชาท่านเคยบอกคือเป็นกบอะเฝ้ากอบัวแต่ไม่เคยได้ลิ้มรสของบัวเลยว่าบัวมีความงดงามหรืออะไรก็ตามหรือมีสิ่งอะไรก็ตามไม่เคยได้รับรู้เลยคือลูกศิษย์ของหลวงปู่คนนี้นะฮะที่ตามหลวงปู่มาหลายภพหลายชาติเนี่ยหลวงปู่พยายามสอนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ก็คือ เหมือนกับว่าไม่ได้สนใจคงยังไม่ถึงเวลาหรือบารมีไม่พอนั่นเองเนี่ยเมื่อเวลามามามาเจอกันในชาติเนี่ยนิสัยเดิมๆที่เคยเป็นเด็กวัดคอยตามหลวงปู่เนี่ยก็ออกมาปล่อยอะไรออกมาหลายๆสิ่งหลายอย่างนะไม่ว่าจะทำตัวเหมือนเด็กทำตัวเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนกับผูกพันกับหลวงปู่หลานกับปู่อย่างเงี้ยมาตั้งนานอย่างนี้นั่นเองนะครับหลายๆคนก็สงสัยนะว่าเออทำไมดูไม่สำรวมเลยคือบางทีสัญญาเก่าในอดีตชาตินู้นเมื่อกี่ชาตินะพอมาผูกพันปุ๊บมันก็เลยหลุดออกมานั่นเองนะครับคือแบบเดิมแบบนี้นะฮะ เสร็จคืนนั้นหลวงหลวงปู่ก็โอเคนั่งเสร็จปุ๊บก็จุดเทียนปกตินั่งตอนนั้นก็ดึกแล้วประมาณสักสามทุ่มละก็เริ่มสงัดสงัดละ แล้วพระชาญก็นั่งอีกมุมหนึ่ง ก็ นั่งภาวนาไปคือวันนั้นนะพระชาญก็รู้สึกจิตใจคอไม่ค่อยดี ก็หลวงปู่ไม่เคยขู่ขนาดนี้นะก็นั่งสมาธิพอสักสามทุ่มเนี่ยเริ่มทุกอย่างเริ่มเงียบมีแต่เสียงเสียงจักจั่นเลไลดังอะไรเงี้ย แล้วประมาณสักสี่ทุ่มเริ่มมาแล้วครับคือได้ยินเสียงครอเสียงเสือเสือนะฮะเสียงเสือแล้วก็เสียงช้างแป้นแป้นอะไรเงี้ยเหมือนกับช้างวิ่งไปตรงไหนไม่รู้แต่ไกลช้างไกลแต่เสือเนี่ย โอ้ แล้วก็ค่อยๆมาใกล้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 คือพระชาญบอกหลับตาไม่กล้าลืมตานะครับแต่หูฟังอยู่ก็ภาวนาอยู่ภาวนาอยู่ ยิ่งภาวนายิ่งภาวนาเนี่ยเสียงเสือก็ยิ่งใกล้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  ใกล้เข้ามาเสร็จจนพระชาญรู้สึกว่ามันมาคำรามเนี่ยอยู่ข้างหน้ากดแล้วตอนนี้นะตอนนั้นพระชาญนี่เหงื่อแตกขนลุกเลยนะกลัวมากพระชาญบอกไม่เคยกลัวในชีวิตเลยคือคิดไปต่างๆนานาว่าเสือจะต้องมาขย่ำกูแน่เลยอะไรเงี้ยกูตายแน่อะไรเงี้ยหลวงปู่ก็ส่งจิตมาบอกว่า ให้ตั้งสมาธิให้นิ่งแล้วก็แผ่เมตตาไปให้กับเสือให้กับอะไรก็ไปที่เข้ามาที่เรากลัว ขอให้เจ้าอ่ะแผ่เมตตาแล้วก็สวดคาถาไปพระชาญก็ทำตามในสมาธินะก็ทำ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 เสียงก็ดังดังดังขอบขอบแล้วก็เหมือนกับว่า เสือเนี่ยมันก็เอาเหมือนตะมือตะปบอะไปตะปบไปที่ปัดปัดไปที่มุ้งกดอะไหวๆอะจนพระชาญรู้สึกเลยว่ามุ้งเนี่ยมันมาสัมผัสตัวนะแต่ว่าตัว มือเสือยังไม่โดนตัวพระชาญนะครับก็คือแค่ปัดปัดมุ้งอะปัดไปปัดมาปัดไปปัดมาแล้วก็ว้าวว้าวว้าวแล้วก็คำรามเสียงคำรามเนี่ย ประมาณเหมือนกับปะทะหน้าพระชาญนะครับแต่พระชาญยังนิ่งอยู่นะกลัวก็กลัวนะครับแต่หลวงปู่บอกไม่ให้ลืมตานะครับสักพักหนึ่งอ่ะเสียงเสือมันก็หายค่อยๆเดินไปเดี๋ยวไปก็ไปพระชาญก็อดทนได้ก็ไปนะพอไปสักพักหนึ่งเสร็จ พระชาญได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง ช่วยด้วยพระคุณเจ้าช่วยด้วยพระคุณเจ้าอะไรเงี้ยพระชาญก็เอ๊ะ ทำไมมีผู้หญิงหรือผู้หญิงคนนี้เขาโดนเสือไล่อะไรเงี้ยพระคุณเจ้าช่วยด้วยเสือมันจะฆ่าหนูเสือมันกำลังจะกินหนู พระชาญก็ตกใจนะ ตอนนั้นน่ะพระชาญก็เผลอครับ ลืมตา ลืมตามาเนี่ย ตอนที่ลืมตามาเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นน่ะวิ่งมาอยู่ข้างหน้าตรงมุ้งกดแล้วแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใส่เสื้อผ้า ซึ่งไม่ใส่เสื้อผ้าเลยแบบเปลือยมากแล้วเหมือนกับว่า แขนที่แขนนี่อะไรเหมือนมีเลือดนะเหมือนก็น่าจะโดนเสือตะปบมาเลยเขาคิดอย่างนั้น แล้วพระชาก็เห็นแบบมองลงไปเนี่ยผู้หญิงก็นอนแบบนอนแบบ ก้มหน้าอยู่แล้วก็แบบจะมาเอามือมาจับที่มุ้งกดแต่ว่าพระชาญก็ยังมองแบบลืมตาแล้วเห็นผู้หญิงเนี่ยแล้วก็เปลือยเปล่าคือเห็นหมดแล้วฮะขาวๆแบบแต่ว่ามีเลือดแต่แต่พระชาญลืมไม่มีสติไง ลืมคิดไปว่าผู้หญิงที่ผิวพรรณขาวๆเนียนๆอย่างเงี้ยจะมาอยู่ในป่าได้อย่างไรนะฮะ แต่พระชาญก็ เห็นก็คือผู้หญิงนี้สวยมากคือหน้าตาสวยแล้วก็น่าสงสารมากคือหน้าแบบใสๆอายุสิบกว่าอย่างนี้นั่นเองนะแล้วก็ขาวผิวขาวแล้วก็เห็นนมเห็นนมเห็นหน้าอกอะไรหมดเลยนะเห็นอวัยวะเพศเห็นหมดเลยนะก็คือดิ้นมาแล้วก็เข้ามาหาจะเข้ามาหามุ้งกดแต่เข้ามาไม่ได้นะฮะ พระชาญนั้นลืมตานะครับลืมตาเสร็จเนี่ยแล้วผู้หญิงนั้นก็นั่งร้องไห้อยู่ พระคุณเจ้าช่วยหนูด้วยพระคุณเจ้าช่วยหนูด้วยนั่งแล้วก็แบบเหมือนกับนั่งกอดเข่านะฮะคือนั่งกอดเข่าเนี่ยคือง่ายๆก็เห็นหมดนะฮะตอนนั้นพระชาญจิตใจกระเปิดกระเปิงกระเจิดกระเจิงแล้วนะฮะขนาด นั่งสมาธิสวดมนต์มาเยอะนะครับคือเห็นผู้หญิงขาวๆแบบสวยแบบไม่เคยเห็นผู้หญิงในน่ารักสวยอย่างเงี้ยนะขาวๆอายุอายุสิบกว่านี่นะถ้าบอกตรงๆคือเหมือนกับพวกสาวญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ พระชาญนี่คือใจเต้นเลยนะฮะคือไม่เห็นผู้หญิงคนไหนน่ารักก็อย่างนี้ด้วยนะคือคนที่มีกระบะกลางฝ่ามืออย่างพระชาญเนี่ย มักจะเจอทดสอบบารมีเรื่องกามนะฮะกามตัณหาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องผู้หญิงเรื่องเพศตรงข้ามเนี่ยนะดังนั้นเนี่ย ในชีวิตพระชาญก็จะมีผู้หญิงมาหลายคนนะนะแต่ว่าพระชาญก็ยังไม่เคยเจอผู้หญิงที่สวยแบบนี้นะตอนนั้นพระชาญก็คือ กำลังคิดว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยแบบว่าร้องไห้คือคือได้ยินเสียงได้เห็นภาพทุกอย่างนะคือภาพมาหมดเลยเสียงมาหมดเลยนะแล้วก็คือเห็นแบบเนื้อตัวแบบคือตอนนั้นนะแสงจันทร์เป็นเดือนหงายคือก็จะเห็นแสงก็สว่างเหมือนกันนะเพราะแสงจันทร์นะและรวมกับอ่าแสงเทียนที่ยังพอเหลืออยู่นะครับ แม้มันจะเหลืออยู่นิดเดียวนะฮะ พระชาญก็มองไปผู้หญิงคนนั้นนะแล้วก็จะออกจากมุ้งนะฮะกำลังจะออกจากมุ้งกดแล้วนะฮะ หลวงปู่ก็บอกว่า เจ้าจะออกไปไม่ได้ พระชาญก็บอกว่าหลวงปู่ผู้หญิงคนนี้เขาจะโดนเสือ เจ้าตั้งสติดีๆตอนนั้นพระชาญก็แบบรู้สึกหลวงปู่เสียงดุมากหลวงปู่ไม่เคยเสียงดุอย่างนี้เลยนะฮะ พระชาญก็บอกว่าผมไม่ฟังนะครับหลวงปู่ผู้หญิงคนนี้เขาอันตรายผมเป็นพระเราต้องไปช่วยมันไม่ใช่กิจของเจ้า ตอนนั้นคือคือตอนนั้นนะพระชาญผมพูดตรงๆนะคือพระชาญเห็นผู้หญิงคนนี้ทั้งขาวทั้งสวยคือเห็นนมเห็นนมเห็นไอ้นั่นหมดเลยแล้วก็น่ารักแต่ผมยาวแต่ตัวเนื้อตัวแบบคือเลอะแล้วมีเลือดคือมีเลือดด้วยแหละพระชาญเลยสงสาร ตอนนั้นนะพระชาญคือกะว่าถ้าไม่ได้เป็นเป็นพระนี่คงจะกระโจนไปช่วยแล้วนะครับตอนนั้นหลวงปู่แบบเสียงกับเสียงดุมากนะพระชาญก็ตกใจนะหลวงหลวงปู่ตวาด หยุดเดี๋ยวนี้แบบเสียงดังมากพระชาญตกใจเลยการอยู่ดีก็ชะงักเลยแล้วก็กลับมานั่ง ปู่ก็กลับพระชาญก็กลับมานั่ง สักพักหนึ่งเนี่ยพอ หลวงปู่บอกเจ้ามองไปที่เหมือนหลวงปู่พูดเสียงดุนะเจ้ามองไปที่ อ่าเสือสมิงตัวนี้ดีๆ เสือไหนครับหลวงปู่ผมไม่เห็นเสือเลยผมเห็นแต่ผู้หญิง เจ้าเพ่งไปดีๆแล้วจงมีสติ เรียกสติกลับมาโหหลวงปู่แบบดุมากตอนนั้นหลวงปู่แบบไม่คิดว่าจะดุขนาดนี้นะ พอพระฌานเริ่มเริ่มกลัวเริ่มปุ๊บแล้วมองไปที่ผู้หญิงนั้นผู้หญิงนั้นก็สักพักนึงก็แบบ ก็ร้องไห้ร้องไห้อยู่ใช่ไหมก็อยู่อยู่ก็เหมือนกับหมอบลงไปแล้วก็กลายเป็นเสือนะครับกลายเป็นเสือเสร็จแล้วก็แบบ เหมือนกับพยายามมองมาที่พระฌานอ่ะ กำลังจะเข้ามาพระฌานอ่ะ เหมือนก็จะกระโจนเข้ามานะฮะแล้วเหมือนกับบารมีของหลวงปู่แหละครับพอจะกระโจนเข้ามาเนี่ยเหมือนบางอย่างเนี่ยทำให้อ่าเสือตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่า สะดุ้งอะฮะสะดุ้งเสร็จแล้วก็เลย วิ่งหนีเข้าป่าไปนะครับตอนนั้นพระฌานตกใจแบบเหงื่อแตกแบบไม่เคยแบบกลัวขนาดนี้เลยฮะคือสั่นคือพระพระฌานนี่สั่นเลยนะครับคือปกติเนี่ยคือคือถือว่าฝึกสมาธิมาเยอะแล้วเนี่ยแต่ครั้งเนี้ย ยิ่งกว่าผีผีป่าอีกนะครับพระฌานบอกยิ่งกว่าผีป่าอีกคือครั้งเนี้ยพระฌานบอกว่า สั่นสั่นแบบไม่สั่นไม่เคยสั่นใจสั่นขนาดนี้แล้วก็รู้สึกแบบมือนี่นั่งสั่นเลยนะแบบสั่นสั่นสั่นเลยคือกลัวแบบคือกลัวมากนะคือคือกลัวว่าถ้าออกไปเนี่ยไปจับผู้หญิงคนนั้นน่ะคงจะเป็นเหยื่อเสือแน่นอนนะครับแล้วหลวงปู่ก็บอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราต้องคุยกับเธอ เสร็จปุ๊บก็พระฌานก็นั่งสมาธิต่อแต่นั่งไม่ไม่จิตไม่ไม่มีสมาธิแล้วตอนนั้นพระฌานบอกว่าไม่นั่งละคือนอนเลยนอนก็แบบหลับๆตื่นๆนะฮะแล้วพอรุ่งเช้าหน้าตีห้ากว่าก็เสียงก็ไก่ขันและเสร็จปุ๊บ ก็ตื่นมาเสร็จพระฌานก็โอเคเอาน้ำที่อยู่ในกานั้นบ้วนปากอะไรแปรงฟันเสร็จแล้วก็เก็บมุ้งกดแล้วก็เดินแบบคอตกไปที่หลวงปู่ หลวงปู่ครับผมเก็บของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเธอนั่งคุยกับฉันก่อน ฉันห้ามเธอแล้วใช่ไหม เมื่อคืนน่ะฉันก็บอกเธอว่าอย่าออกจากมุ้งกดเห็นอะไรก็ให้ปล่อยวางไม่ต้องไปสนใจ ที่นี่มันคือป่ามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เธอไม่รู้ฉันเตือนเธอกี่ครั้งแล้ว ผมผิดไปแล้วครับ ถ้าเมื่อคืนฉันไม่อยู่กับเธอ เธอรู้ไหมเธอได้เป็นผีป่าเฝ้าเขาเฝ้าลูกนี้ไปแล้ว เธอไม่เคยชนะกามตัณหาได้เลยสักชาติหนึ่ง พระฌานขนลุกเลยครับ คือ พอพูดว่าเธอไม่เคยชนะกามตัณหาได้เลยสักชาติหนึ่งเนี่ย พระฌานสลดสังเวชใจตัวเองเลยครับ หลวงปู่บอกว่าวันนี้เมื่อวานที่ผ่านมา เธอ เกือบจะแพ้ การทดสอบบารมี ด้วยกามตัณหาเธอเห็นผู้หญิงอันนั้นที่เป็นเสือสมิงอ่ะเธอเห็นเป็นผู้หญิงที่มันมโนจิตจากผู้หญิงที่เธออยากจะได้ในจิตของเธอสร้างออกมาเป็นภาพ ให้เธอเห็นเสือสมิงตัวนั้นเป็นผู้หญิงตามจินตนาการเธอพระฌานถึงอ๋อ ผู้หญิงที่เห็นโป๊โป๊ขาวๆผมยาวๆสวยๆนั้นคือเหมือนกับหนัง เอ วี ญี่ปุ่นที่พระฌานชอบสเปคนั่นเอง คือเจอทดสอบบารมีดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมักจะเจอทดสอบบารมีเรื่องกามนะฮะผู้ชายนะฮะถึงบางทีถึงละกามไม่ค่อยได้พยายามจะตัดนั่งสมาธิแล้วมันก็จะมีผู้หญิงมาให้เข้ามาในชีวิตนะครับมาทดสอบบารมีให้มีเมียน้อยมีกิ๊กหรือว่าให้เจ้าชู้อยู่เรื่อยๆนะฮะดังนั้นอสุภกรรมฐานนะฮะคือให้พยายามเพ่งจิตไปที่เรื่องเกี่ยวอ่าซากศพบ้างภาพไม่สวยไม่งามหรือว่าหารูปภาพที่เกี่ยวกับเรื่องว่าคนเมื่อเวลาลอกหนังออกนะฮะเวลาหนังออกเลยแต่หนังแดงๆเนี่ยผู้หญิงเนี่ย สวยๆเนี่ยลอกหนังออกไปเนี่ย จะเหลือแต่หนังแดงๆอ่ะให้ดูว่าผู้หญิงสวยไหม หรือบางทีให้ไปเจอว่าผู้หญิงที่เวลามีกลิ่นตัว หรือเวลาสมมุติเรายังไม่อาบน้ำอ่ะ แล้วเรามีกลิ่นตัว ให้นึกว่าผู้หญิงเขาก็มีกลิ่นตัวแบบนี้อะไรเงี้ยหรือแม้เวลาเรานั่งถ่ายอุจจาระอะไรเงี้ยแล้วเรานั่งถ่ายอยู่เนี่ยให้เรานึกว่าผู้หญิงเขาก็มีอุจจาระแบบนี้อยู่ในตัวเนี่ยมันไม่สวยงามมันต้องปล่อยวางดังนั้นถ้าเรามีคู่แล้วเราก็เอาคนคู่คนเดียวเราก็รักเดียวใจเดียวเราอย่าไปคิดผู้หญิงคนนั้นก็สวยคนนี้ก็สวยคนนี้ก็สวยเมื่อมันมีความสวยมันจะมีความสวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกดังนั้นความสวยที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกไม่เท่ากับสุขของนิพพานนั่นเองนะฮะเมื่อพระชาญเจอสั่งสอนแบบนี้นะพระชาญก็สลดก็ยังคิดว่ายังต้องฝึกอีกเยอะนะครับดังนั้นพระชาญก็เก็บมุ้งเสร็จปุ๊บก็เดินผ่านเข้าไปพอดีผ่านไปตรงแถวหมู่บ้านคนที่หาของป่าก็ชาวบ้านก็ใส่บาตรพระชาญกับหลวงปู่ก็ได้บาตรมาปุ๊บก็มาฉันเสร็จหลวงปู่บอกว่าวันนี้เราจะได้ข้ามฝั่งไปประเทศลาวแล้วเดี๋ยวฉันจะให้เธอได้คุยกับเพื่อนของฉัน แล้วเธอจะได้รู้อะไรบางอย่างที่เธออาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะตอนนั้นพระชาญก็ อ่า ดีใจ ว่าจะได้ความรู้เพิ่มนะก็ก่อนจะมีข้ามไปฝั่งลาวนะครับก็ข้ามมาอุดหนุนเทียนหอมอธิษฐานฌานนะครับอันนี้ก็เป็นกลิ่นนนทบุรีนะครับคือใส่พลอยนาคราชสีเหลืองนะครับเก้าเม็ดเก้าพระองค์นะครับก็คือชุดละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับก็จะมีอ่าพลอยแล้วก็มีองค์พระพิฆเนศผ่านพิธีปลุกเสกแล้วนะครับอันนี้เทียนหอมไข่ถั่วเหลืองที่ใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงด้วยนะครับก็จะมีเนี่ยนะฮะนี่อ่าทางกลิ่นอ่าภาคกลางนะครับนนทบุรีนะครับอันนี้ออเรนทัลนะกลิ่นภาคตะวันออกนะครับเป็นพลอยนาคราชสีแดงนี้นะครับก็จะมีห้าภาคห้ากลิ่นนะครับแล้วก็จะมีอันนี้นะครับอ่าอันนี้อ่า ชาญอันดามันนะครับอันนี้ภาคใต้นะครับกลิ่นชาญอันดามันภาคใต้นะครับก็จะมีอันนี้ชาญนาคานะครับภาคอีสานนะครับส่วนอันนี้ อ่าชาญล้านนาภาคเหนือนะครับก็จะมีพลอยนาคราชเหมือนกันนะสีม่วงนะครับก็อันนี้ก็สนใจทางเพจนรเศรษฐ์สารมีเศรษฐีได้นะส่วนใครอยากจะขอน้ำมนต์นะฮะธรณีสารเศรษฐีก็ยังขอได้ที่เพจนรเศรษฐ์สารมีเศรษฐีนะ ค่าส่งห้าสิบบาทนะขอฟรีนะครับส่วนใครบอกหนูอยากขอสองขวดก็ขอเป็นค่าส่งร้อยนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวค่าส่งก็ หกเจ็ดสิบบาทแล้วครับก็คือจะได้แบ่งๆกันจะได้ขอคนละขวดแค่ใช้แค่ครั้งละฝาผสมน้ำนะใช้อาบใช้พรมนะครับอะไรห้ามดื่มอย่างเดียวนะครับ ก็มาต่อนะครับก็เดี๋ยวขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้พระชาญก็ อ่าเริ่มข้ามไปฝั่งลาวพอดีมีอ่าชาวบ้านก็นำทางไปนะครับก็โอเคก็ได้ไปเส้นทางที่เร็วขึ้นนะก็ได้ข้ามฟากไปนะครับ ก็อ่าเขาก็พายเรือให้ไปนะครับก็ข้ามฟากไป ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งฝั่งลาวเลยนะก็คือนั่งเรือขับข้ามแม่น้ำโขงไปนะครับ ก็ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เป็นพระข้ามไปไม่ไม่ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเหรออะไรอย่างนี้นะครับก็คืออันนี้คือเป็นเส้นทางของชาวบ้านเขาอะนะก็คือเขามีลูกของเขาอะไรเขารู้ของเขางี้ดีกว่านะครับ ก็ข้ามไปถึงปุ๊บก็ขึ้นฝั่งเสร็จปุ๊บก็เดินไปประมาณสักอ่ากิโลกว่าๆนะครับในระหว่างทางเดินไปเนี่ยหลวงปู่ก็เดินแบบไม่พูดไม่จาเลยนะพระชาญก็สำนึกผิดก็รู้ตัวแหละว่าตัวเองผิดและยังฝึกยังอีกเยอะเลย ก็ไม่น่าเชื่อว่าหลวงปู่จะโกรธไม่เคยเห็นหลวงปู่โกรธขนาดนั้นเท่ากับเมื่อคืนนะครับ ตอนที่พระชาญก็เดินก้มหน้าไม่กล้าคิดอะไรเลยนะก็รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยหลุดหลุดหลุดมาเลยนะฮะหลุดมาเลยแบบหลุดเต็มๆนั่นเองนะครับก็เดินไปกำหนดอ่าพุทโธพุทโธก้าวหนอซ้ายขวาหนอซ้ายหนออะไรเงี้ยก็ก็เดินไปนะครับ เดินขึ้นไปปุ๊บเนี่ยพระชาญก็บอกตอนเดินไปไม่ได้สนใจข้างทางจะมีอะไรนะครับมองแค่ปลายเท้าอย่างเดียวก็มองแค่ชายชายจีวรหลวงปู่อย่างเดียว คือสำนึกผิดอย่างมหันต์นะฮะคือเจอหลวงปู่ว่าขนาดนั้นนะไม่เคยรู้สึกผิดขนาดนี้พ่อแม่ด่ายังไม่รู้สึกผิดเลยนะพระชาญนะครับ พอเดินเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าเดินขึ้นเดินลงปุ๊บแล้วก็ไปเจอวัดร้างนะฮะคือไม่ไม่ไม่ได้ร้างหรอกแต่วัดนี้ก็คือเก่ามากแล้วนะอยู่ใน ในประเทศลาวนะ ไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ไปเดินปุ๊บเนี่ยก็มีหลวงปู่กำลังเดินจงกรมอยู่รูปหนึ่งนะหลวงปู่ก็ยืนนิ่งยืนยืนรอนะพระชาญก็ยืนอยู่ข้างๆนะ พอหลวงปู่เขารูปนั้นที่ที่เป็นเพื่อนกันเดินจงกรมอยู่สักพักหนึ่งก็เดินมาหาทางหลวงปู่แล้วก็บอกว่าโอ้ท่านชื่อชื่อชื่อจุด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 นะครับ กับผมดีใจมากนะครับที่ท่านมาเยี่ยมผมกับผมในวันนี้นะครับ คือพระชาญก็แปลกใจว่าหลวงปู่นั้นก็แก่แล้วนะแต่หลวงปู่นี้ก็แก่แต่ทำไม ดูรู้สึกว่าหลวงปู่ที่อยู่ประเทศลาวเนี่ยพูดกับหลวงปู่เนี่ยเหมือนกับหลวงปู่ตอนนั้นยังไม่แก่นะฮะยังรู้สึกตัวเองยังหนุ่มๆนะก็ก็ก็แปลกใจนะฮะก็ อ่าหลวงอ่าหลวงปู่ชื่อจุดๆๆวันนี้กับผมอ่ารู้สึกอ่าไม่น่าเชื่อหลวงปู่ จะมาหากับผมนะฮะต้องมีบางอย่างที่หลวงปู่อยากจะให้กับผมช่วยแน่ๆหลวงปู่บอกมาได้เลยครับ อ่าหลวงปู่ก็บอกว่าวันนี้เราพาลูกศิษย์มาเรียนรู้ขอความรู้จากเธอ เธอมีอะไรจะเล่าเธอก็สอนเข้าไปนะโอ้ยินดีเลยครับหลวงปู่ นะลูกศิษย์คนนี้นะเขาก็ตามหลวงปู่มาทุกชาติเลยนะหลวงปู่นะ หลวงปู่ก็ยิ้มก็มันเนี่ยอยู่กับฉันมามันไม่เคยเรียนรู้อะไรจากฉันได้เลยชาตินี้ก็หวังว่ามันจะได้ประโยชน์แต่ฉันก็มองแล้ว เอ้ยเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับมัน เมื่อคืนมันก็เกือบเอาอ่า ชีวิตไปทิ้งอยู่ในป่า โอ้ขนาดนั้นเลยหลวงปู่อ้าวเดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟัง อ๋อเข้าใจแล้วครับโอ้พระชาตกใจอะไรวะเล่าอะไรกันเห็นพูดปุ๊บหลวงปู่นั้นบอกอ๋อหลวงปู่อีกรูปหนึ่งนะที่ประเทศลาวอ๋อเป็นอย่างนี้เองเหรอครับ อ๋อเข้าใจแล้วครับอ๋อมิน่า คือคือท่านคุยแค่เพียงแค่วิไม่กี่วินาที แต่ พระรูปนั้นบอกว่าหลวงปู่เล่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ที่เมื่อคืนคนนี้ลูกศิษย์ไปทำอะไรมาพระชาญงงเลยนะครับว่า ทำไมพระที่มีบารมีเนี่ยสื่อกันยังไงกันไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะ แต่พระชาญก็ ไม่ได้เอะใจเพราะบางทีหลวงปู่ยังมายังมาสื่อในจิตของพระชาญได้นะท่านก็คงจะคุยกันทางจิตนั่นเองนะโทรจิตนั่นเองนะ หลังจากนั้นเสร็จอ่าเดี๋ยวหลวงปู่ก็มาพักตรงนี้นะครับผมเตรียม อ่ากุฏิไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่หลวงปู่มาบอกผมนะครับ พระชาญงงหลวงปู่มาบอกได้ไงวะอะไรเงี้ยแต่ก็คิดจะอ๋อคงจะโทรจิตคุยกันนะนะอะไรนั่นเองนะก็ผมเตรียมเสนาสนะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะเอาข้าวของไปเก็บก่อนหลวงปู่กับพระชาญก็เดินเอาของไปเก็บเสร็จปุ๊บก็มามาตรงที่นั่งหลวงปู่รูปนั้นนะฮะก็ไม่บอกนามเหมือนกันนะอยู่ประเทศประเทศลาวไม่เพิ่นไม่บอกนามทั้งสิ้นนะฮะก็คือไม่บอกนามไม่รู้นามไม่อะไรแล้วกันนะฮะก็คิดว่าหลวงคิดว่าหลวงปู่ทางประเทศลาวแล้วกัน ก็เตรียมน้ำชาไว้ให้นะฮะก็คือชงน้ำชามาให้ก็ก็นั่งฉันกันเสร็จปุ๊บ หลวงปู่ก็หันไปถามพระชาญว่ายังไงเรา เมื่อคืนเนี่ยนะหลุดมาหมดเลยใช่ไหมห้ามใจไม่ได้เลยใช่ไหม พระชาญก็ละอายละอายนะครับคือหลวงปู่คงจะเล่าหมดแล้วแหละว่าตัวเองนะไปเห็นภาพผู้หญิงยังไงนะพระชาญบอกไม่เคยอายอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับคือไม่คิดเลยนะว่าสิ่งที่พระชาญจะ แบบว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองยังคิดอยู่อ่ะมันหลุดออกมาในเมื่อคืน เนี่ยมันก็เป็นผลจากการที่โยมอ่ะนั่งไปนั่งสมาธิยังไม่ได้เข้าขั้นสูงยังตัดนิวรณ์บางอย่างไม่ได้ยังตัดกิเลสกามไม่ได้แล้วยิ่ง โยมมีบารมีบางอย่างติดตัวมาเนี่ยการทดสอบบารมีเนี่ยสำคัญพระชาญก็เลยได้ทีก็เลยถามว่าอ้าวงั้นคนที่มี บารมีจะต้องโดนทดสอบบารมีทุกคนอย่างนี้ ก็จริงเหรอครับไม่งั้นก็แย่สิครับเจอทดสอบบารมีเราจะรู้ไงว่าเราเผลอ คนที่มีบารมีเนี่ยเขาโดนอุปสรรคเนี่ยเขาเรียกว่าทดสอบบารมีคำว่าทดสอบบารมีมันแต่ละคนไม่เหมือนกันคำว่าทดสอบบารมีหมายความว่าเราจะเจอมารกิเลสมารเนี่ยเข้ามาขัดขวางไม่ให้เราผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ย แล้วแต่คน ถ้าคนไหนที่มีบารมีสูง มารมันก็จะใหญ่ขึ้นตัวมารก็จะใหญ่เพราะมันต้องการเอาชนะเราคนที่มีบารมีฝึกฌานบารมีฝึกสร้างบารมีไม่มีผู้ใดไม่เจออุปสรรคไม่เจอมารไม่เจอทดสอบบารมีดังนั้นคนยิ่งมีบารมียิ่งเจอทดสอบแต่คนที่มีบารมีถ้าอยากจะชนะการทดสอบ ต้องฝึกจิตให้สูงจนไม่มีอะไรสามารถจะเอาชนะได้ นั่นคือนิพพานโอ้โห คงอีกไกลนะพระชาญก็คิดนะ หลวงปู่ก็ตอบกลับมาเลยนะขนาดแค่คิดนะมันไม่ไกลถ้าใจมันมุ่งมั่นพระชาญก็โอ้โหหลวงปู่ใช้คำทันสมัยเลยนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยหลวงปู่ อ่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ที่ประเทศนี้ประเทศลาวเนี่ยมีธรรมธรรมหนึ่งมีเหล็กไหลด้วย โยมอยากจะเห็นเหล็กไหลไหม พระชาญบอกว่าเหล็กไหลมีเหรอครับผมรู้สึกว่าเป็นพวกมิจฉาชีพมันโกหกหลอกลวงกันมาอ้างนู่นอ้างนี่เห็นผู้มีวิชงวิชาอะไรเงี้ย เหล็กไหลอะมีจริงแต่ที่บางคนไปบอกนู่นแล้วบอกเนี่ยมันเป็นของปลอมเอาไว้หลอกลวง เดี๋ยว พรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไปดูเหล็กไหล เธออยากจะไปเห็นไหมล่ะอยากสิครับเหล็กไหลอ่ะผมอยากจะเห็นอยู่แล้วผมอยากจะได้ด้วย ไม่ได้ฉันไม่ให้เธอเอาเหล็กไหลนั้นออกมาจากถ้ำฉันจะให้เธอได้เห็นบารมีของเหล็กไหลเฉยๆเสร็จปุ๊บพระชาญก็คิดว่าโอเคอยากจะเห็นว่าจริงหรือเปล่าเหล็กไหลจริงๆมีชีวิตชีวิตจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ พระชาญก็อ่ะโอเควันนี้ก็เธอก็ไปปฏิบัติได้แล้วไปนั่งสมาธิเดินจงกรม แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะมาคุยกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไปดูเหล็กไหล ก็ พระชาญ ตอนสิบสองนี่นะฮะ จบเพียงวันนี้ก่อนนะฮะใครอยากจะติดตามพระชาญตอนที่สิบสามนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะเพื่อสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ดังขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรา จะได้รู้นะว่าชาญพระชาญตอนที่สิบสามเนี่ย ไปเจอเหตุการณ์อะไรในถ้ำนะฮะซึ่งเป็นเหมือนโอ้โหแบบ ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าว่าน่าสนใจน่าอะไรขนาดนี้นะครับวันนี้ก็ วิถีกรรมกับพระชาญนะตอนที่สิบสองก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับก็ฝากช่องน้อยๆช่องบิ๊กหามาเล่าด้วยนะครับเมตตาเราจะได้ร่วมสร้างบารมีกันนะถ้าพุทธสถานเสร็จจะได้ไปเจอไปคุยกันนะครับส่วนใครอยากจะมาครอบเศียรพระลักษณ์ลงหน้าหน้าทองก็ฟรีนะครับก็เพียงนำปัจจัยมากอายุหนึ่งบาทนะครับแล้วก็นำทองเปลวแท้ห้าแผ่นมานะครับแล้วก็พวงมาลัยกลมๆสิบบาทหนึ่งพวงนะครับ นัดที่ เพจนอเสสารเมสถีกับแอดมินนะครับมาเสริมบารมีเสริมโชคลาภเสริมเมตตากันนะครอบเศียรพระลักษณ์ลงหน้าหน้าทองนะครับก็วันนี้ใครอยากจะสักลายมือผมยังสักลายมือผมตัวเองเลยนะก็ติดต่อที่เพจนอเสสารเมสถียังให้ตะกรุดคู่ชีวิตอยู่นะครับเป็นตะกรุดคู่ชีวิตที่สำหรับคนที่สักลายมือหรือขีดเส้นลายมือนะครับสำหรับคนกลัวเจ็บนะฮะก็ขีดเส้นลายมือก็โปรห้า เก้าเก้า ครอบเศียรพระลักษณ์หน้าทองแถมได้ตะกรุดคู่ชีวิตด้วยนะครับแล้วก็เปิดกรรมให้ด้วยนะครับก็คุ้มค่ามากเลยนะครับส่วนใครบอกว่าหนูไม่อยากอ่าสักลายมือเลยก็อย่างนี้ตอนนี้มีโปรนะครับใครที่อุดหนุนเทียนหอมนะฮะชานะครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับผมจะดูดวงให้ฟรีสามสิบนาทีนะครับนัดที่เพจนรเศรษฐ์สารมือเศรษฐีได้นะครับคือซื้อเทียนหอมชานะมูลค่าครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็นัดวันเวลา ดูดวงฟรีนะครับสามสิบนาทีนะครับไม่ได้ดูลายมือนะครับดูกรรมดูดวงนะครับสามสิบนาทีนะครับทางโทรศัพท์นั่นเองนะครับก็ติดต่อเพจนรเศรษฐ์สารมือเศรษฐีได้นะวันนี้กราบขอบพระคุณทุกคนและที่เมตตานะครับขอบพระคุณครับ